ตะไคร่น้ำเขียวกำจัดได้ด้วยวิธีนี้จะหายหมดเกลี้ยงภายในไม่กี่นาทีพื้นเขียวตะไคร่เขียวที่มันเกิดแล้วทำให้คนลื่นแล้วเกิดอุบัติเหตุกันนะใช้วิธีนี้ได้เลยนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ
ทีเลย
ใช้คลอรีนกำจัดได้เลย เราชอบใช้แบบคลอรีนผง เพราะว่าละลายง่าย
เห็น
ผลแทบจะทันทีไม่ต้องรอ เรามีทริคให้เพื่อนๆไปเลือกซื้อเพื่อที่จะไม่ได้โดนหลอกนะคะ ให้เลือกซื้อคลอรีนผงแล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจะได้ผลดี ให้เลือกซื้อราคาที่ค่อนข้างสูงหน่อย ซึ่งส่วนมากนะจะมีการผสมแป้งกันไปด้วยเพิ่งเจอไปตอนแรกนึกว่าแบบเป็นคำขู่เล่นๆ <laughs> นั่นแหละก็สามารถมาทำความสะอาดบ่อสะอาดพื้นอะไรของเราได้เลย อย่างที่เราชอบใช้เป็นเพราะว่าเวลาขึ้นเขียวเป็นตาไคร่เป็นสาหร่ายแบบยาวๆขึ้นมาเศษอาหารมันชอบไปเกาะติดแล้วไม่นานน้องปลาชอบป่วยเป็นแบบตกเลือดอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็เลยทำให้แบบหมั่นเคี้ยวต้องบ่อต้องสะอาดต้องแบบเออไม่มีตะไคร่ขนน่ะไม่เป็นขนยาวๆไม่เป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียอะไรประมาณนั้นแหละเพราะว่าเลี้ยงน้องปลาเนี่ยอย่างในบ่อปูนอย่างเงี้ยก็ไม่กี่วันให้อาหารไปมีอึมีอะไรปุ๊บแป๊บเดียว เท่านั้นเขียวเลย